จัดโปรโมชั่นอยู่นะลูกค้านะ วันนี้มากับงานโปรจริงๆ ไหมพรมชายยกกระสอบซื้อได้เลยตอนนี้หนาวยาวๆถึงมกรากุมภาแน่นอนนะคะหนาวยาวๆมกรากุมภาตอนนี้คือสั่งได้สั่งเลยแม่เอาไปไลฟ์สดขายกันวันหยุดยาวนะหรือลงตลาดลงร้านขายกันช่วงเทศกาลนะคะลูกค้าสเวตเตอร์ไหมพรมชายตัวนี้ราคาเต็มๆนะคะ 015M ลูกค้า 015M นะคะลูกค้าค่ะอุ้ยมีของแค่20 ลูกราคาเต็มๆ 2,000 ไอ้ 3,900 ราคาเต็มๆ 3,900 บาทวันนี้เซลล์ให้ราคาโปรโมชั่นทุกลูกเลยเอาลูกใหม่หรือลูกรีวิวนะได้ไปเลยในราคา 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ90 โล แต่รีวิวก็จะได้ลดเพิ่มอีก 300รีวิวจะได้ลดเพิ่มอีก300งานเป็นประมาณไหนขออนุญาตโชว์ให้ดูเลยนะลูกค้าอันนี้ของผู้ชายนะของผู้ชายนะพี่เป็นสเวตเตอร์ไหมพรมแบบนี้ของคุณผู้ชายสีโทนก็จะออกประมาณแบบเข้มๆหน่อยแมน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 ที่โทนเทากรม นะคะเทากรมดำประมาณนี้ลายของคุณผู้ชายสวยๆเลยนะคะลายสวยๆลายเท่ๆแล้วก็จะเป็นสไตล์ไหมพรมหนามั่งบางบ้างผสมผสมไป อุ้ยนี่น่ารักนี่ ใครที่ไม่ได้ขายงานผู้ชายแต่อยากได้สไตล์นี้ไปขายก็ ติดไปได้นะยกสอบ90 โลพี่ค่ะ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ 2,500 2,500 เป็นงานสวมหัวนะคะ เป็นงานสวมหัวแขนยาวแบบนี้เลยผ้าไหมพรมลูกค้านี่ผ้าไหมด้วยอันนี้งานจากจีนนะคะลูกค้าค่ะงานจากจีนนะยกกระสอบอาจจะมีเป็นพวกแบบงานคอปกอะผสมไปด้วยนะที่พลอยเคยเปิดรุ่นนี้ก็มีผสมคอปกไปด้วยแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ออกเป็นงานสวมหัวแบบนี้เลยไหมพรมบางไหมพรมหนาค้าๆกัน นะคะไหมพรมบางไหมพรมหนาค้าๆกันเลยค่ะนะคะลูกค้าเนี่ยลายอย่างเงี้ยลายของคุณผู้ชายโอ้ยแม่คัดลายขายสวย ใส่เที่ยวผู้ชายใส่เที่ยวได้นะสวยเลยแฟชั่นนะคะขายไหมพรมแบบเนี้ยตัวละ182ตัว150ก็ได้เฉลี่ยประมาณกี่ตัวนะคะรุ่นนี้ไหมพรมเป็นเสื้อนะเฉลี่ยอยู่ประมาณ200ตัวค่ะพี่โดยประมาณ อาจจะมีตำหนิแบบเป็นขุยผ้าตามการใช้งานปกตินะพี่นะมีติดไปอยู่แล้วเนี่ยเป็นขุยผ้าอย่างนี้พี่จ๋าแต่ว่า ขูดขุยไม่ขาดไม่เสียถือว่าใช้ได้แม่ตัดขุยแล้วขายต่อได้เลยขายได้ปกติเลยเหมือนใหม่เลยนะคะสีสวยอะตัวเนี้ยชอบ สีสดดีจังเลยแต่ว่าติดที่ขุยผ้านิดนึงตำหนิขุยผ้าทุกอย่างขุยผ้าขาดเสียนะคะลูกค้าน้องจะตีให้อยู่ที่ 1-20% ทุกรุ่นเลยนะทุกรุ่นเลยที่เอามาเปิดรีวิวทุกโรงงานเลยเราจะตีให้อยู่ประมาณ1 ถึง อุ้ยไซส์ใหญ่มาก นี่ ไซส์ใหญ่มากอาเทียบกับแอดพอยนี่ลูกค้า ผู้หญิงใส่ก็จะเป็น oversize เลยแต่ถ้าผู้ชายใส่ก็คือแบบเท่โอป้า สไตล์โอป้าเลย นะคะเนี่ยแล้วมันก็จะมีลายประมาณเนี้ยแม่อุ้ยอันนี้ป้ายอันนี้งานป้ายนะของเพลย์บอยงานป้ายงานป้ายงานเล่นป้ายนี่นะคะอ่ะให้ดูลายใกล้ๆมัน จะมีลายแบบเท่ของผู้ชายราคาเซลล์วันนี้เหลือแค่กระสอบละ 2,500 บาทนะคะคุณพี่ค่ะเหลือแค่ 2,500 เลยใครอยากได้ไหมพรมชายราคาดีๆแบบนี้เอาไปคัดนะเอาไปคัดลายอย่างเงี้ยพี่สาดูดิวัยรุ่นสวยเท่มาก ผู้หญิงใส่ก็ได้อะเพราะว่าไซส์มันใหญ่ ผู้หญิงใส่ได้นะแม่นะใครจะเอาลูกรีวิวนะพิมพ์รับรีวิวได้เลยเหลือ 2,200 ลดแล้วก็ลดให้อีกนะแม่หลายต่อเลยนะคะ ลดราคาพิเศษกระสอบให้แล้วลด ส่วนลดกระสอบรีวิวให้อีกด้วยนะคะ F ลูกรีวิวได้หรือ F ไป F ลูกใหม่ได้วันนี้เอามาเปิดโปรให้แล้วนะคะมาบอกต่อโปร นะคะปังๆให้แล้วลูกค้าขาในราคาพิเศษพิเศษจริงๆแล้วก็อยากให้ได้ไป อยากให้ได้ไปตอนราคาโปรกันนี่แหละลูกค้า โอ้โหนี่ค่ะ ขอกระดิ่งเลยตัวนี้สวยมาก มันจะเป็นสไตล์ผู้ชายแบบ street หน่อยนะลูกค้า ใส่กับยีน ขาสั้นได้เลย นะคะแล้วไซส์มันดีพี่ต่อให้ไม่ได้ขายผู้ชายนะขายผู้หญิงด้วยกันได้เพราะไซส์มันใหญ่มันจะเป็นงานแบบไซส์ของผู้ชายนะผู้หญิงใส่ก็จะเป็น oversize เลยนะเฉลี่ยประมาณ200ตัวเนาะที่พลอยบอกแล้วก็จะเป็นสไตล์แขนยาวทั้งหมดเลยเป็นสไตล์แขนยาวทั้งหมดเลยค่ะคุณพี่ค่ะคัดหัวได้เยอะตำหนิหางเสียแค่ไม่เกิน 20% นะคะอันนี้คือแบบว่าราคาล้างสต็อกจริงๆนะพี่ราคาแบบเทงานช่วงปลายปีกันจริงๆนะให้ที่ 2,500 เลยนะคะ หนูลองคัดจากข้างหน้าด้วยนะหนูลองคัดจากข้างหน้าด้วยเซนมีสวยๆเยอะอยู่ นะคะสวยๆหลายตัวเลยอ่ะ ไปได้หลายตัวเลยนะคะงานลวดลายลวดลายแบบเนี้ยสวย โอ้ยชอบมากเนี่ยแม่พอขึ้นไม้นะ น่าซื้อมากเลย ขึ้นไม้แล้วนะ น่าซื้อเลย คุณพี่ตัวละ80ตัวละ80แม้ตัวละ100แต่ยกสอบ 2,500 นี่ยกสอบ 2,500 นะคะอันนี้ใส่ไม้นะยังไม่ได้รีดเลยพี่จ๋าเอาเถอะอันนี้หนูเชียร์มากสเวตเตอร์ไหมพรมชายนะตีเป็นงานชายแต่ว่าจะขายผู้หญิงก็ได้นะคะขายคู่กับสเวตเตอร์คอกลมก็ได้นะคะซื้อคู่กันไปเลยซื้อคู่กับไหมพรมแฟชั่น902ข้างหลังก็ได้นะมาเติมให้แล้วมาเติมให้แล้วด้วย902ไหมพรม 3,500 รุ่นนี้ก็เอางานชายพ่วงๆไปแกล้งๆแต่ว่าสวยมากนะคะสวยไม่หยอกสวยจริงสวยจริง 2,500 บาทจ้ะ ราคาดีมากมีติดเนี่ยคอเต่าอย่างนี้ด้วยคอแบบคอสูงอ่ะคอสูงก็เป็นผู้ชายสไตล์โอป้าเลยนะอยู่เกาหลี อยู่เกาหลีอันนี้งานจีนนะพี่เน้นแฟชั่นไว้ก่อนแฟชั่นสวย นะคะเน้นแฟชั่นสวยค่ะงานจากจีนงานจากจีน นะคะมีคอ half zip นะคะซิปครึ่งงานคอสูงคอกลม นะคะประมาณนี้ แต่ว่าสไตล์ของผู้ชายเขาจะออกโทนแบบ โทนเข้มๆนะสีกลมสีเทาสีดำนะคะแล้วก็จะมีตัดพวกลาย street หน่อยอย่างนี้เลย 2,500 ค่ะพี่ 2,500 ชอบ สวย สวย ต้องให้ match ดีๆนะลูกค้านะ match กับ เนี่ยสไตล์แบบ ออกฟอร์ด นะคะอันนี้ก็แฟชั่นสวยเลยนี่แขนแต่งแถบอย่างนี้ลูกค้าหัวทั้งนั้นเลยค่ะถ้าใหม่นะอยากให้เห็นงานจริงมาก เนี่ยสวยนี่โอ้โห ลายสวยมากแฟชั่นมากอะมี half zip โอ้โหไฟช็อต <laughs> เอ้ยไม่ half zip อันนี้เป็นซิปหน้านิดนึงนะแม่นะ แกล้งของจี๊บค่ะ 2,500 ไหมพรมชาย 2,500 ค่ะพี่ ไหมพรมชาย 2,500 อันนี้คือราคาล้างสต็อกให้เลยจริงๆราคาเทปลายปีอะ ราคาเทส่งท้ายปีอะนะคะนี่สวยมากลายเทศกาลแบบนี้ปกตินะต้องเปิดอะไรอะ FJ 162ลูกละ 6,900 นะพี่ นะคะถ้าไปเปิดรุ่น6ไอรุ่นนั้นนะ 6,900 นะจะเอาลายๆแบบเมื่อกี้ล้วนๆเลยอ่ะ เนี่ยเอาลูก 2,500 ไปเปิดคัดได้ คัดเนี่ยคัดสเวตเตอร์ลายๆอย่างนี้นี่ ลายๆอย่างนี้เลยสเวตเตอร์ไหมพรมนะ ผ้าไหมพรมลวดลายอย่างเงี้ยค่ะพี่ลวดลายลวดลายอย่างเงี้ยสวย โอ้โห นี่ค่ะเอ้ยตัวไหนก่อนดีนี่สวยมาก อันนี้สวยเลยวินเทจมากไปเลยค่ะ199ตัวนี้ขออนุญาตใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง <laughs> ใส่ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงนะแต่จริงๆตัวมันใหญ่มากของผู้ชายนะพี่นะเหลือ 2,500 ลูกใหม่ก็ได้ราคานี้เลยไม่ต้องเอาลูกรีวิวของพลอยก็ได้เอาลูกใหม่ก็ได้ค่ะพี่ลูกใหม่เหลือ 2,500 เหมือนกันเนี่ยผู้หญิงใส่ก็จะเป็นสไตล์แบบวัยรุ่น วินเทจนิดนึงนะ ประมาณนี้เอาปกออกก่อน ปกออกเท่เลยเอาปกออกเท่เลย ประมาณนี้ วันนี้ไม่ได้ใส่ยีนเพราะถ้าใส่ยีนมาเท่เลยเนี่ย ใส่ยีนมาเท่เลยใส่คู่กับยีนเนี่ยผู้หญิงใส่ก็จะเป็น oversize พอดีเลย สวยเลย 2,500 รีวิวว่างนะลูกค้ารีวิวว่าง เหลือ 2,200 หรือดูรีวิววันนี้แล้วราคาโปรนี้ถูกใจชอบ แม่ไป F ลูกใหม่เลย F ลูกใหม่ได้เลย 150 ตัวบวกลบค่ะพี่
ที่ Facebook ที่ชื่อว่าที่ระลึก ความดี รับรี
พี่รับรีวิวแล้วใช่ไหม
ที่ Facebook ที่ระลึก
พี่พิมพ์ชื่อเล่นมาบอกน้องแอดมินหน่อย นะคะพิมพ์ชื่อเล่นมาหน่อยก็ดีพี่ <laughs> น้องแอดมินเขาพี่ที่ระลึกความดีพี่ที่ระลึกพี่ที่ระลึกรับรีวิวนะรีวิวว่างค่ะ นะคะ ในเครื่องขึ้นพี่ที่ระลึกใช่ไหมโอเค นะคะพี่ที่ระลึกรีวิวยังว่างค่ะพี่ฟางเอาเป็นลูกใหม่ได้ไหม นะคะพี่ฟางเอาเป็นลูกใหม่ได้ไหมโปร 2,500 เอาลูกใหม่ไปลุ้นได้เลย นะคะ โปร 2,500 นี่สวย
ที่ Facebook ที่ระลึกดันหนึ่งมาเรียบร้อย
โอเค ทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะพี่ทักหาน้องแอดมินได้เลยเอาลูกรีวิวลูกนี้คัดหัวได้เยอะมาก ลายสวย ถ้าเป็นไหมพรมลวดลายล้วนๆอย่างเงี้ยพี่ขาอุ้ยนี่ปีแอร์นะแต่ว่าส่วนใหญ่แบรนด์แท้ ต้องไปลุ้นป้ายกันอีกทีนึงนะพี่นะ แต่งานแฟชั่นสวยพี่ขายแบบไม่ซีเรียสอะไรเลยขายเป็นงานแฟชั่นสวยๆได้เลยรุ่นนี้ นะคะ 2,500 บาทเท่านั้นจ้า ภูมิใจมากเลยราคานี้ราคาเนี้ยน้องเชียร์ให้เอามากเลยเพราะมันเป็นรุ่นที่ถูกมากแล้วมันออกทรงสวยพี่ ออกทรงสวยสีพื้นก็สวยนะสีพื้นก็สวยถ้าพี่ไปจับ match งานวินเทจนะจับ match ลายวินเทจวินเทจก็ได้นะคะเนี่ย มีคอเต่านิดนึงแต่แบบพอแขวนคู่กันแล้วมันดูเป็นงานวินเทจเลย สีสวยเลยใดๆอยู่ขึ้นอยู่กับการจัดร้านนะพี่นะจัดร้านจัดเรียงโทนไปให้สวยเลยค่ะ นะคะโอ้โหนี่ลูกค้า สวยมาก มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะแบบงานปักลายปักอกอย่างเงี้ยค่ะนะคะปักลายปักอกอย่างเงี้ยพี่เล็กๆอยู่ตรงเนี้ยของผู้ชาย ไหมพรมบางประมาณ150ถึง2ประมาณ200ตัวรุ่นนี้ ประมาณ200นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่ สีแดง จะหมดกระสอบแล้วลูกค้าแป๊บหนึ่งโชว์ให้หมดเลยใครที่เล็งอยู่ 2,500 รีบซื้อได้เลยซื้อตอนนี้สั่งวันนี้ก่อน 3 ทุ่มยังทันส่ง business พรุ่งนี้นะคะลูกค้าหรือจะมารับเองหน้าร้านก็มาได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดโซนแบบชลบุรีกาญจนบุรีอะไรอ่ะใกล้ๆอ่ะแม่แล้วแบบว่ากลัวว่าขนส่งส่งไม่ทันขายนะแวะมาเอาเองได้เลย วันนี้ก็มีลูกค้ามาจากปากช่องด้วยมีลูกค้ามาจากปากช่องนะอากาศมันเย็นนะวันนี้ อากาศมันเย็นมากพี่จ๋าวิผ้าใหม่มากเลยอ่ะสีเหลือง ผ้าใหม่มาก อากาศเย็นแล้วรีบใช้ด่วนก็มาหน้าร้านได้เลยค่ะมาก็จะได้ราคานี้เลยนะราคาที่น้องขายเลยลูกค้าโปรโมชั่นทั้งหลาย นะคะอย่างไหมพรมรุ่นนี้โปรโมชั่น 2,500 บาทเท่านั้น ไหมพรมตัวยาวเสื้อคลุมตัวแรกงานเกาหลี80 โลก็ 2,500 2,900 2,900 ไหมพรมเสื้อคลุมตัวยาว29ไหมพรมผู้ชาย 2,500 เนี่ยราคาประมาณนี้ค่ะพี่มีทุนมีงบ 2,000 3,000 นะสั่งซื้อได้เลยนะคะมีทุนประมาณ 2,000 3,000 นะสั่งซื้อของไปเรื่อยๆค่ะสั่งได้เลยพี่ได้ของสวยเหมือนกันนะคะ ราคานี้เลยอุ้ยนี้สวยนะเป็นลายแบบลายลวดลายเทศกาลนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ลูกค้า เนี่ยอันนี้จะเป็นลายวินเทจหนูเอาไอ้ลายตัวนั้นขึ้นมาให้พี่หน่อย ลาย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 นั่นน่ะ เนี่ยมองเหมือนคนแก่นะแม่แต่ถ้าแม่ เซ็ตกันคู่กันกับหมู่เขาที่มันแบบลายโทนเดียวกันนะ จะกลายเป็นไหมพรมวินเทจเลยเดี๋ยวพลอยเซ็ตให้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเข้ามาเลยเนี่ยงานลวดลายอย่างนี้ ลายอย่างนี้ดูเหมือนแบบไหมพรมคนแก่หรือเปล่าคะพี่ใดๆหรือเปล่าแม่ไหมพรมผู้ชายค่ะ ไหมพรมชายนะเนี่ยเซ็ตคู่ด้วยกันเป็นงานไหมพรมวินเทจเลยสวยนะคะลูกค้าใครที่อยากได้กระสอบใหม่รุ่นนี้รหัส Panda 15M 015M 015M นี่อันนี้เดี๋ยวโชว์บนไม้ให้ดูอีกรอบนึงแม่ยิ่งใส่ไม้สวยๆยิ่งทำราคาได้คือผ้ามันดูแพงไปเลยนะใส่ไม้แขวนแล้วดูแบบว่า โอ้ ตัวละ80ตัวละ100ซื้อได้เลยอู้ตัวนี้สวยจริงๆนะชอบมากเลยอ่ะสีแบบแฟชั่นมาก นะคะอันนี้จะเป็นโทนลายๆของผู้ชายจะออกลายทางเยอะนะลายทางเอาลาย holiday vintage ได้ๆนะคะ 2,500 ใครจะเอาลูกใหม่ นะคะรับพิมพ์รับลูกใหม่ได้เลยหรือว่าแคปไลฟ์สดแล้วทักหาหลังบ้านก็ได้ค่ะพี่แคปไลฟ์สดแล้วทักหาหลังบ้านเลยวันนี้ใหม่ไปห้อยเลยของผู้ชายอะลายทางมันจะเยอะหน่อยแม่ใส่ไม้บ่าก็ได้นะแม่เอาไปใส่ไม้บ่าใหญ่ๆได้เลย นะคะไม้บ่าใหญ่ๆได้เลยแม่ขายตัวละ80ตัวละ100ก็ได้หรือว่า แม่มองว่าแม่ขายไวๆได้เพราะว่ากระสอบละ 2,500 ไอ้2,000 2,500 กระสอบละ 2,500 เนาะ แม่100ตัวก็เท่าไหร่แล้ว สักประมาณถ้าตีต้นทุน100ตัวคือ25 บาทตัวหนึ่งนะคะแต่ว่า ตัวเนี้ยได้ถึง200แม่ค่ะตกต้นทุนเฉลี่ยตัวละ10กว่าบาทค่ะแม่แม่ขายตัวละ50แม่ก็กำไรพลอยบอกแค่นี้ขายตัวละ50ก็กำไรขาย60 2ตัว100ได้ขาย80ได้ขายเลยเพราะเนี่ยราคาอย่างเงี้ยพี่ขาติดป้าย80ก็มีคนเอาเชื่อหนูสิจริง6979เล่นได้เลยค่ะตัวนี้จัดโปรโมชั่นเพื่อให้ลูกค้าเอาไปทำกำไรจริงๆนะคะเดี๋ยวมาต่อกันอีกหนึ่งงานแล้วกันลูกค้าเป็นเสื้อคลุมไหมพรมตัวยาวเหมือนกันนะแต่ว่าขออนุญาตจัดโปรเป็นงานของป้ายมังกี้ นะคะเดี๋ยวรอน้องๆตัดกระ